สวัสดีครับคลิปนี้ครับมาพบกับครูแบงค์เช่นเคยนะครับกับรายวิชา ดนตรีนะครับคลิปนี้เราจะมา พูดคุยกันในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของ บทเพลงสำคัญนะครับ บทเพลงสำคัญ อ ของเรานะครับบทเพลงสำคัญของประเทศของเรา มีหลากหลายบทเพลงมากเลยนะครับในแต่ละบทเพลงก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะใช้บรรเลงในโอกาสสำคัญต่างๆนะครับบทเพลงสำคัญของชาติ ที่แต่งขึ้นนะครับเพื่อแสดงถึง ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเป็นเพลงปลุกใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนในชาติ ได้เกิด ความสามัคคี ความรักชาตินะครับ บทเพลงแต่ละบทเพลงนะครับจึงมีบทบาทสำคัญ ต่อทุกคน เป็นเพลงที่ ให้ความสำคัญมีบทบาทหน้าที่ของคนในชาตินะครับนั้นจะเป็นเพลงอะไรไปดูเลยครับ
ตัวอย่างบทเพลงสำคัญนะครับ เพลงชาติไทยนะครับเพลงชาติไทยเป็นบทเพลงประจำชาติไทย มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความสามัคคีของคนในชาติเป็นบทเพลงปลุกใจให้คนในชาติรัก และสามัคคีกัน ถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทย ตัวอย่างเพลงชาติไทยนะครับคำร้องนะครับพันเอกหลวงสารานุประพันธ์นะครับ ทำนองพระเจนดุริยางค์นะครับ ต่อไปเพลงสำคัญเพลงที่สองนะครับก็คือ บทเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับเป็นบทเพลงที่ใช้บรรเลงเพื่อสรรเสริญพระบารมีพระบารมีแด่องค์พระมหากษัตริย์นะครับ ใช้บรรเลงในโอกาสต่างๆที่พระมหากษัตริย์ เสด็จพระราชดำเนินมาณที่นั้นๆนะครับ บรรเลงในพิธีการสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นบทเพลงที่มี เป็นบทเพลงปลุกจิตสำนึกให้คนในชาติเทิดทูนและเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อ่านี่คือตัวอย่างเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับคำร้องโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ ทำนองนะครับ เฮวูเซนนะครับเรียบเรียงเสียงประสานโดย พระเจนดุริยางค์นะครับ อ่านี่ก็คือบทเพลง สรรเสริญพระบารมีนะครับ ต่อไปเพลงสำคัญเพลงที่สามนะครับก็คือเพลงประจำโรงเรียน เพลงประจำโรงเรียนนะครับเป็นเพลงที่แต่งขึ้นสำหรับโรงเรียนแต่ละโรงเรียน มีจังหวะช้าและจังหวะเร็วนะครับ บทเพลงจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียน ความเสียสละ ความมีน้ำใจ ความสามัคคีของนักเรียน ส่วนใหญ่บทเพลงประจำโรงเรียนจะเป็นเพลงมาร์ช เพื่อปลุกใจให้นักเรียนในโรงเรียนรู้จักมีน้ำใจ รู้รักสามัคคีกันนะครับอ่านี่ก็คือความสำคัญของเพลงในโรงเรียนนะครับ สรุปนะครับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับประเภทของบทเพลงก็คือ แต่ละบทเพลงนะครับมีหลายประเภทนะแต่ละประเภทก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับสร้างสามารถสร้างความสุขความบันเทิงใจความผ่อนคลายให้กับผู้ฟังนะครับ บทบาทหน้าที่ของบทเพลงสำคัญ บทเพลงสำคัญของชาติช่วยปลุกใจให้คนในชาติได้เกิดความรักชาติความสามัคคีกัน บทเพลงประจำโรงเรียนเป็นบทเพลงที่ช่วยเหลือ ส่งเสริมความมีน้ำใจความรักความสามัคคีให้กับคนในโรงเรียนให้กับนักเรียน บทเพลงต่างๆสอดแทรกข้อคิดไว้ในบทเพลงที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่าสำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้ไปฝึกร้องเพลงชาติแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ งานก็คือนะครับมีสองอย่างนะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปการร้องเพลงชาติไทยนะครับ และสองให้นักเรียนอัดคลิปเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับอ่ารวมแล้วงานในประจำคลิปนี้ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปสองคลิปนะครับนะครับ ก็คือเพลงชาติไทยแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีส่งครูนะครับ ให้เรียนฝึกร้องให้คล่องนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนเคยร้องอยู่แล้วนะครับ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ